ค่ะวันนี้นะคะเมื่อเช้าที่ไปตลาดไทยนะคะ เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยก็คือว่า ปลาจีนที่เราจะซื้อนะคะเมื่อเช้ามันมีปัญหาว่าปลาจีนไม่มีนะคะ แต่เผอิญว่าเรารู้จักกับพ่อค้านะคะเขาก็เลยไปหาปลาจีนมาให้ สรุปว่ามีปลาจีนนะคะ มีคนที่สั่งไว้ล็อตที่ห้านะคะ เตรียมรอรับได้เลยนะคะสำหรับอาทิตย์หน้าใครที่สั่งจองไว้ได้ได้ทุกคนแน่นอนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อใครยังไม่ได้จองปลาจีนนะคะปลาส้มปลาจีนนะคะทักแชทพี่มาได้เลยนะคะพี่จะได้ ดูว่ามันยังขาดใครบ้างนะคะ ก็สั่งมาได้เลยนะคะ แต่วันนี้พี่จะมาทำปลาส้มปลาสวายนะคะ มี มีหลายคนอยากทานปลาส้มปลาสวายนะคะ พี่ก็จะทำให้ดูว่าปลาส้มปลาสวายทำยังไงนะคะ อันนี้แม่พี่สอนพี่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เกลือเนี่ยเราจะใช้ เกลือเม็ดนะคะ อันนี้เกลือต้องใช้เกลือเม็ดเท่านั้น ใช้เกลือป่นไม่ได้นะคะ เพราะจะทำให้ปลาเน่านะคะ อันนี้สูตรของคนโบราณนะคะ เราก็จะใช้เกลือ คลุกเคล้าเข้ากับตัวปลานะคะ นี่เกลือ นะคะ ก็จะเคล้าเข้าให้มันเข้ากันก่อนนะคะ ถึงจะลงอย่างอื่นได้นะคะ นี่นะคะ เรากำลังจะเคล้าเนื้อปลาให้เข้ากับเกลือนะคะ เคล้าให้เนื้อปลาเข้ากับเกลือเราค่อยใส่กระเทียมเข้าไปนะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่าเนื้อปลานะคะ มันจะได้เกลือแล้วมันก็จะเนื้อมันก็จะเริ่มแบบ ซึมเข้าไปในเนื้อปลานะคะ อันนี้คือวิธีการหมัก นะคะ อันนี้คือการเรียนรู้จากจากแม่พี่มานะคะ ถ่ายทอดมายังพี่ ก็จะทำให้ทุกคนเห็นว่า เอ๊ะ ทำปลาส้มทำยังไงนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เคล้าให้เข้ากันก่อนกับเกลือนะคะ อืม เนื้อปลาจะแน่นๆเห็นไหมคะ แน่นๆเลยจ้า นี่ค่ะ แน่นๆนะคะ สวยงามมาก เนื้อปลาสวายก็อร่อยนะ ปลาส้มปลาสวายอร่อยมาก ทานแล้วจะรสชาติออกเปรี้ยวมันเลยนะคะ ปลาสวายรสชาติอร่อย อันนี้นะคะ จะเห็นว่าเนื้อ อ่า เคล้าจนเกลือซึมเข้าไปในเนื้อปลาเสร็จ เราจะใส่กระเทียมนะเข้าไปนะคะ กระเทียม กระเทียมรอบนี้เราใช้หนึ่งโลนะคะ ตำ ตำไม่ต้องให้มันละเอียดมากนะคะ ให้น้ำมันแตกๆอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องการน้ำกระเทียมออกด้วย เราไม่ เราไม่ปั่นนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ น้ำกระเทียมมันออกมาแล้วมันจะได้ซึมเข้ากับ กับตัวเนื้อปลานะคะ หลังจากนั้นเราก็เคล้ามันเข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ เนื้อปลาเนี่ยถ้ามันโดนกระเทียมแล้วมันจะทำให้เนื้อแข็ง นะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ เคล้าว่ามันก็เข้าเข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ การทำปลาส้มนะคะ มัน มันต้องพิถีพิถันนะคะ มันต้องละเอียด มันต้องประณีตค่ะ ทำเร็วไม่ได้ค่ะ ปลาก็ต้องล้างให้สะอาด ไม่งั้นเหม็นคาว ใครสั่งปลาส้มพี่ไปจะรู้เลยว่ามันอร่อยนะคะ เราขายเราเน้นคุณภาพนะคะ เราเน้นความอร่อยด้วย อันนี้นะคะ นี่ข้าวเข้ากับกระเทียมนะคะ นี่เนื้อปลามันจะ ซึมเข้าไปใน น้ำกระเทียมมันจะได้จะได้กลิ่นน้ำกระเทียมออกมาค่ะ หลังจากนั้นเราใส่ข้าวสวยนะคะ ข้าวนี้เราล้างน้ำก่อนนะ แม่อันนี้ข้าวล้างให้หนูยัง
ล้างแล้ว
ล้างแล้วนะ ข้าวเราเราจะล้างน้ำน้ำเปล่าก่อนนะคะ ประมาณสามน้ำเพื่อเอ่อเราจะล้างความอ่า กลิ่นเปรี้ยวของข้าวค่ะ ถ้ามันบูดแล้วหมายความว่าถ้าสมมติมันหมักไปแล้วกลิ่นบูดของข้าวมันจะออกมานะคะ ความเปรี้ยวของข้าวมันจะออกมาแล้วถ้าเราไม่ล้างเนี่ย มันจะได้กลิ่นกลิ่นเปรี้ยวข้าวเยอะเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องล้างก่อนนะคะ นี่หลังจากนั้นเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะ เราเคล้าเข้ากันแล้วทั้งเกลือข้าวกระเทียม นะคะ เนื้อปลาจะออก สวยงามมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ เวลามันเป็นแล้วเนื้อปลามันจะอร่อยออกเปรี้ยวมันเลยนะคะ ปลาสวายมันจะออกรสชาติมันอย่างนี้มันชุ่มท้องมันมันมาก นะคะ ใคร สนใจสั่งจองได้เลยนะจ๊ะ ปลาส้มมาดามจ้า โอเคค่ะ อันนี้หมักได้เลย ค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันสำหรับปลาจีนนะ พี่ก็จะหมักต่อไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะทำต่อไป ก็จะหมักคล้ายๆกัน สำหรับปลาจีนล็อตนี้เป็นล็อตที่ห้าค่ะ ปลาส้มนี้ ปลาส้มนี้ก็เป็นล็อตที่ห้านะคะ รอบนี้จะได้ปลามาอ่าแค่หกสิบโลเองค่ะ ได้มาไม่เยอะ แล้วก็ จะใครที่ยังไม่ได้สั่งนะคะ สั่งจองไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ารอบนี้ได้มาน้อยนะคะ เจอกันล็อตต่อไปนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ